และคณะอาจารย์ทุกๆท่านด้วยความเคารพค่ะ แล้วก็เรียนท่าน บริษัทคู่ค้าทุกๆบริษัทนะคะ วันนี้เป็นวันที่น่าปลื้มปิติอย่างยิ่งจากระยะเวลาที่ผ่านมา นานหลายปีนะคะที่พวกเราไม่มีโอกาสมาเจอกันตรงนี้ในบรรยากาศแบบนี้วันนี้เป็นวันที่ทุกคนชื่นใจนะคะที่บรรยากาศการมอบทุนการศึกษาสามารถที่จะมาเห็นหน้าเห็นตาน้องๆทุกๆคน แบบตัวเป็นๆเพราะปีที่แล้วนะคะต้องเป็นอาจารย์มา รับแทนแล้วก็ไปมอบแทนนะคะแต่วันนี้ได้มีโอกาสเจอหน้าน้องๆทุกคนดีใจ ใครดีใจบ้างปรบมือดังๆเลย ดีใจกันทั่วหน้านะคะ และวันนี้นะคะอยากจะบอกว่า ห้าง Taweekit Supercenter ทวีกิจทั้งหมด100โรงเรียนที่มารวมกันอยู่ที่นี่ถือว่าทุกคน เป็นคนที่ถูกคัดแล้ว ให้ภาคภูมิใจในตัวเอง แล้วอยากจะบอกว่าบรรยากาศแห่งความสุขที่เรารู้สึกว่าเราได้เป็นผู้รับทุนการศึกษานั้น น้องๆจะมีความสุขมากกว่า ถ้าน้องๆได้เป็นผู้ให้ อยากจะฝากน้องๆเอาไว้ณตรงนี้ที่นี่เวลานี้เลยนะคะว่า เมื่อไรก็ตาม ที่เราโตไปกว่านี้ เมื่อไรที่เรามีโอกาส ที่จะให้พวกเราได้ ให้จากใจที่มีความสุขของเรา แล้วเราจะสัมผัสได้ถึงความสุขจากการเป็นผู้ให้ อย่างแท้จริง วันนี้เกิดขึ้นเพราะ คุณพ่อทวี ในอดีต ได้ขาดโอกาสการศึกษา และเมื่อคุณพ่อทวีได้มีโอกาสที่จะให้ จึง ให้น้องๆกับทุกคนในวันนี้นะคะ สิ่งที่อยากจะตอกย้ำและฝากน้องๆทุกคนอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากของชีวิต ให้น้องๆจำและเอาไปทำในชีวิตประจำวันเลยนะคะ ให้เราเชื่อมั่นว่า ทำดีต้องได้ดี น้องๆพูดพร้อมๆกัน3 ครั้งให้เข้าไปอยู่ในใจเลยนะคะว่าทำดีต้องได้ดีอ้าว1 2 3เราจะพูดพร้อมกัน3 ครั้ง1 2 3ทำดีต้องได้ดี ทำดีต้องได้ดี ทำดีต้องได้ดีเพราะฉะนั้นเราจะคิดพูดทำแต่สิ่งดีๆเพราะการที่เราคิดพูดทำแต่สิ่งดีๆจะมีกระแสที่ดีที่เรียกว่าบุญเกิดขึ้นกับตัวเรา บุญจะเกิดขึ้นได้นะคะหลายๆทางด้วยกัน สรุปให้ฟังณตรงนี้นะคะว่าบุญเกิดขึ้นได้หลายๆทางด้วยกันน้องฝึกความจำกัน พี่หลีนะคะเพียรใจโรจนสินวิไล จะพูดให้ฟัง10ข้อ สั้นๆใครคิดว่าตัวเองจะจำได้ยกมือ ใครคิดว่าตัวเองจะจำได้ยกมือไม่มีใครยกมือแปลว่าไม่เชื่อมั่นในตัวเอง มันง่ายมากเลย10ข้อที่จะทำให้เราเกิดกระแสดีๆในตัวเรานะคะกระแสดีๆในตัวเราจะเป็นพลังงานที่ทำให้เราดึงดูดสิ่งดีงามให้ชีวิตของเรา10ข้อ อ้าวใครมั่นใจว่าตัวเองจะจำได้ยกมือ ไม่มีใครไม่มั่นใจว่าตัวเองจะจำได้ยกมือไม่มีอีก <laughs> ฟังไปด้วยกันแล้วจำไปด้วยกันนะคะ อันที่หนึ่งนะคะ อันนี้เรียกว่าปุญญกิริยาวัตถุ10ประการ ทุกอย่างจะดึงดูดความดีกระแสแห่งความดีที่จะดึงดูดสิ่งดีๆมาให้กับชีวิตเรานะคะอันที่หนึ่งการให้คือการทำทานให้อะไรก็ได้จะเป็นสิ่งที่จะดึงดูดให้ชีวิตของเราเจอเรื่องดีๆนะคะหนึ่งคือการทำทานสองคือการรักษาศีลใครรู้จักการรักษาศีลห้ายกมือ ศีลห้าใครรู้จักยกมือ ใครรักษาศีลห้ายกมือ ดีมากปรบมือให้ตัวเองค่ะ คนที่รักษาศีลเป็นปกติ จะ แข็งแรงอายุยืนคนที่ทำทานเป็นปกติให้เป็นปกติจะดึงดูดสมบัติทำให้รวยข้อ3นะคะเจริญภาวนาคือสวดมนต์นั่งสมาธิจะทำให้เป็นคนที่มีดวงปัญญานะคะอันที่สี่คือ อ่อนน้อม อ่อนน้อม ก็เป็นบุญแล้ว แค่เราอ่อนน้อมกับครูบาอาจารย์กับผู้ใหญ่ในบ้านก็เป็นบุญแล้วนะคะอันที่ห้าคือขวนขวายช่วยเหลือ ขวนขวายช่วยเหลือนะคะก็เป็นบุญนะคะอันที่หก อุทิศส่วนบุญหรือแบ่ง ความดีเอาบุญไปฝากคนที่บ้านนะคะอันที่เจ็ดคือ ยินดีสิ่งที่คนอื่นทำดีเขาเรียกว่าการอนุโมทนาบุญ ยินดีกับความดีของคนอื่นนะคะ อันที่ 8 คือ ฟังธรรมคือฟังสิ่งดีๆ เพื่อให้ชีวิตของเราดีๆ ตอนนี้น้องๆก็ได้บุญจากการฟังธรรม อันที่ 9 คือแสดงธรรม ฟังไปวันนี้เสร็จกลับไปเล่าให้คนอื่นฟังในเรื่องดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตดีๆ เป็นการแสดงธรรม อันที่ 10 คือทำให้ความเห็นของตัวเองถูกต้อง ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ จะทำให้เกิดพลังงานที่ดี พลังงานที่บริสุทธิ์ ซึ่งนั่นคือบุญเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา แล้วเราจะเจอแต่เรื่องดีๆ ตลอดชีวิตและทุกภพทุกชาตินะคะ ง่ายมากเลย 10 ข้อ พอจำได้ไหม พอจำได้ไหม ทบทวน อันที่ 1ทำทาน อันที่ 2รักษาศีล อันที่ 3เจริญภาวนาสวดมนต์นั่งสมาธิ อันที่ 4คืออ่อนน้อมถ่อมตนอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ อันที่ 5คือขวนขวายช่วยเหลือ อันที่ 6คือ อุทิศส่วนบุญหรือเอาบุญไปฝาก เอาสิ่งดีๆไปฝากคนอื่นนะคะแบ่งบุญให้คนอื่น อันที่ 7คือยินดีกับการทำความดีของคนอื่น อันที่ 8คือฟังธรรม ฟังสิ่งดีๆที่จะมาพัฒนาตัวเอง อันที่ 9คือแสดงธรรมคือเล่าเรื่องดีๆ ที่จะช่วยให้คนอื่นได้ข้อคิดในการดำเนินชีวิต อันที่ 10คือทำความเห็นพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปเรื่อยๆ 10 ข้อนี้ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม จะเกิดกระแสแห่งบุญ เป็นพลังงานที่บริสุทธิ์ที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นเรื่อยๆ เคล็ดไม่ลับของทวีกิจก็คือ 10 ข้อนี้นะคะ ที่เราเอามาใส่ชีวิตของเรา แล้วเราจะเจอแต่สิ่งดีๆ ณ ตอนนี้เวลานี้จะขอเชิญให้พวกเราเติมพลังงานที่ดีให้กับชีวิตของเราด้วยการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และจะขออนุญาต ฝากไปถึงทุกโรงเรียนทั้ง 100 โรงเรียนนะคะว่าอย่างน้อย ให้มีการสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรสักสัปดาห์ละ 1 ครั้งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับน้องๆนักเรียนในโรงเรียนนั้น จะทำให้น้องได้ฝึกการมีสมาธิมากขึ้น น้องๆนะคะจะได้ฮอร์โมนที่ดีที่เกิดจากการที่ใจหยุดใจนิ่งนะคะ ได้หนังสือกันหรือยังคะ หนังสือได้หรือยังคะ ทางวงการแพทย์ 12 นาทีเป็นต้นไป ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรใช้เวลาประมาณ 15 นาที นะคะ เดี๋ยวเราสวดมนต์กัน ให้ร่างกายของเราเจอกระแสดีๆ ทั้งทางสุขภาพแบบที่คุณหมอบอก และบุญที่เกิดขึ้นก็จะเป็นบุญที่ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวเราสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรไปพร้อมๆกันอนุโมทนาบุญกับทุกๆโรงเรียนทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุ